วันนี้สิบเก้าวันที่สิบเก้าเมษายนนะคะ วันนี้วันวันสอนวันแรกทีนี้พอดีว่าคุณอะไรคะคุณสวัสดีค่ะคุณหนุ่ยค่ะคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยมาจากประเทศอะไรคะ
หน่วย สวัสดีค่ะ อ่ามาจากฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกง
ค่ะ
ทีนี้คุณหนุ่ยบอกว่ารีบ
ค่ะ
เพราะจะ
จะบินจากวันที่ยี่สิบสอง
บินแล้ว ก็อาจารย์ก็เลยเบรกช่วงเบรกเที่ยงเข้ามาทำคิวให้นะเรานัดกันเที่ยงเนาะ
ค่ะ
มาก่อนเวลาได้ยินเขามาแต่เช้าเลย <laughs> นะคะทีนี้คุณหนุ่ยมาทำคิ้วกับอาจารย์ด้วยเหตุผลเพราะอะไร
ใช่ค่ะค่ะ เพราะว่าเออเคยไปทำร้านอื่นนะคะทำลายเส้นแล้วทีนี้ออกมาไม่ได้อย่างที่คิดนะคะออกมาไม่สวยเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าจะมาให้อาจารย์ช่วยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม แล้วไปเห็นจุดไหนที่อยากกลับที่ไปเห็นอะไรใน YouTube อะถึงที่จะไปทำคิ้วกับอาจารย์
คือเห็นว่าอาจารย์โอโอเคออกแบบแล้วก็แก้คิ้วได้สวยมากก็เลยคิดว่า
ซึ่งไปดูจากอะไรคะ
YouTube ค่ะ
คือลูกค้าแก้ไปแล้วอย่างนี้เหรออ๋อเหมือนคุณอย่างเงี้ยกำลังออก
ค่ะหรือว่าออกแบบค่ะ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 
YouTube อย่างนี้ใช่ไหม เราคุยกันเราไม่เตรียมกันแล้วเนี่ยคุยเลย
ไม่ไม่อ่ะไม่อ่ะ
คืออย่าคุยคุยเลยอาจารย์จะไม่เตรียมถ้าเตรียมแล้วมัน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 ไม่ใช่ความจริงมันเป็นการสร้างภาพ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าอ๋อเขาก็มีปัญหาคล้ายๆกับเรา
จ้ะ
เราก็ไปทำมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าลายเส้นจะสวย
จ้ะ
ว่าทำออกมาแล้วมันเป็นยังไงทีเนี้ยอะ
ไม่สวยเลยไม่ไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดเลยแล้วตอนดูแบบที่ทำนะคะมันไม่ใช่แบบนี้อะค่ะออกมาออกมาก็ไม่ใช่เลยค่ะ
มันดำ อืม มันสั้นแล้วมันก็ดำตอนนี้แล้วเท่ากันไม่เท่ากันด้วย
จ้ะ ไม่เท่ากันค่ะ
สองข้างก็ไม่เท่ากัน
ค่ะแล้วก็ไม่สวยด้วย
แล้วมันเป็นสีดำๆด้วยนะคะเอามาดูใกล้ๆโทษนะคะขออนุญาตนะคะคุณหนุ่ยเห็นไหมคะมาดูหนูเจาะได้ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแค่พอเคี้ยวคิ้วพี่เขาเห็นไหมนะคะนี่ลายเส้นที่ที่บางบางคนมองในในภาพกราฟิกมันดูสวยนะคุณหนุ่ยนะแต่ความจริงเป็นอย่างนี้นะคะหางทู่ๆอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคือขนอาจารย์พูดกี่ครั้งกี่หนแล้วก็ไม่รู้นะคะเรื่องทำลายเส้นถ้าคุณไม่มีขนคิ้วอย่าทำจริงไหมคะ
จริงค่ะ
มันตลกไหมเนี่ย
ตลกค่ะ
มันตลกเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นดำๆปื้นๆน่ะถ้าทำอย่างนี้ขอโทษทีเถอะอาจารย์จะจับเองทำอย่างนี้ดีกว่าไหมคะคุณหนุ่ยอ่ะดูดูหน้าผู้ช่วยอาจารย์ ดีกว่าไหม
ค่ะ สวยมากค่ะ
สไลด์อย่างนี้ดีกว่าไหม
จ้ะ
สไลด์อย่างเงี้ยดีกว่าเนี่ยคิ้วสไลด์สามมิติทำยังไงให้เหมือนเขียนคิ้วแต่ไม่ต้องเขียน
ค่ะ
แล้วของคุณหนุ่ยสามมิติที่เขาบอกว่าเป็นลายเส้นสวยนักสวยหนานี่คือเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็ทำเป็นแต่อาจารย์จะไม่ทำให้คนที่ไม่มีขนคิ้วนะคะ ไม่มีขนคิ้วเราจะไม่ทำลายเส้นเลย
ค่ะ
โชคดีของคุณหนุ่ยอย่างหนึ่งคือเส้นมันไม่ใหญ่ คุณเคยเห็นใน YouTube บางคนไหม
เห็นค่ะ
เส้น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 มันจะเส้นไปไหนอะเคยเห็นไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
สับขึ้นอย่างนี้เลยอะ ซึ่งแบบโหนี่โหดร้ายของคุณมันยังเอียงมานะเอียงมาแต่
จ้ะ
มันเหมือนขนคิ้วตรงไหนอะ <laughs> นี่สิ่งที่อาจารย์คัดค้านมาตลอดกับลายเส้นลายเส้นทำได้
ไม่เหมือนนะไม่สวยค่ะ
แต่ต้องมีขนคิ้วบอกเลยคุณต้องมีขนคิ้วคลอๆเยอะๆหน่อยแล้วเราก็แซมในสิ่งที่มันหายไป ให้ดูเป็นธรรมชาติให้มันกลืนกัน
ค่ะ
คำว่าสามมิติคือสมจริง ลายเส้นก็เรียกสามมิติได้สไลด์เหมือนเมื่อกี้ก็เรียกสามมิติได้ คุณทำสไลด์ยังไงให้เหมือนเขียนคิ้ว คุณทำลายเส้นยังไงให้เหมือนขนคิ้ว ไม่ใช่ไม่มีขนคิ้วแล้วคุณมาเสียบเส้นเข้าไป มันดูตลก เบ็ดเสร็จแล้วคุณหนุ่ยต้องไปเขียนคิ้วเองไหม
เขียนเองค่ะ
ก็ใช่ไง
ไม่เขียนออกวาดไม่ได้
น้องไม่ต้องเขียน เอาน้องไม่ต้องเขียนอะ แต่คุณหนุ่ยต้องเขียนคิ้ว
ค่ะ จ้ะ
ความจริงที่เราทำคิ้วคือเราไม่ต้องการเขียนจริงปะ
ใช่ค่ะ
แต่ลูกค้าไม่เข้าใจว่าไอ้สามมิตินี่คืออะไร พุ่งเข้าไปอ๋อไปไปดูรูปแล้วมันสวย
จ้ะ
แต่เอามาจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าสามมิติไม่ว่าเป็นนักเรียนหรือเป็นช่างนะคะ หรือเป็นลูกค้าอาจารย์แนะนำออกจากหัวใจนะคะ คุณได้เปิดพจนานุกรมคำว่าสามมิติดู คำว่าสามมิติคือสมจริง ไม่ใช่ลายเส้น ไม่ใช่สไลด์ ทำยังไงให้ดูโอ้สวยมันเป๊ะมันดูแล้วแบบเหมือนมีคนมีคิ้วอ่ะ แค่นั้นเองคำว่าสามมิตินะคะขอบคุณคุณหนุ่ยมากๆนะคะวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ความรู้มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ